ระบบปืนใหญ่ BM 21 หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่า BM 21 Grad ที่แปลว่าลูกเห็บในภาษารัสเซีย เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่มีชื่อเสียง และถูกใช้งานอย่างกว้างขวางทั่วโลกตั้งแต่ยุคสงครามเย็นจนถึงปัจจุบัน รายละเอียด BM 21 ประเทศผู้ผลิตรัสเซียเริ่มใช้งานปี 1963 ระยะยิงประมาณ 5-20 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของจรวด จุดเด่นของ BM 21 1. ยิงครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างมาก เหมาะสำหรับโจมตีเป้าหมายในแนวหน้า 2. เคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว 3. บำรุงรักษาง่าย ข้อเสีย 1. ความแม่นยำต่ำ เป้าหมายหลักเป็นพื้นที่ ไม่เหมาะสำหรับเป้าหมายเดี่ยว 2. ไม่มีการป้องกันตัวเอง คือไม่สามารถยิงในขณะเคลื่อนที่ และไม่มีเกราะป้องกัน ประเทศในอาเซียนที่มีระบบปืนใหญ่ BM 21 คือ ประเทศเวียดนามและกัมพูชา